คลิปนี้นกจะมาสาธิตวิธีการกราฟตอเปเรสเกียแบบง่ายๆ เพื่อนๆมือใหม่ก็สามารถทำได้ สิ่งที่เราจะต้องเตรียมก็คือต้นตอเปเรสเกีย แนะนำว่าให้ใช้ต้นที่เราชำแล้วรากมา ก่อนนำมาใช้ควรที่จะหลบแดดสัก หนึ่งถึงสอง วัน เพื่อให้ตออวบอิ่มที่สุด หัวไม้ที่เราจะนำมาต่อกราฟวันนี้นะคะ เป็นต้นอ่อนแคคตัสที่มีอายุ สอง อาทิตย์ขึ้นไปค่ะ อันนี้เป็นโลบีเวียเพาะเมล็ดที่บ้านนกเองค่ะ มีดที่ใช้วันนี้จะเป็นใบมีดโกนนะคะ เช็ดต้องเช็ดน้ำมันออกให้หมดค่ะ จากนั้นก็ ซองซิปจะใหญ่กว่านี้สักนิดนึงก็ได้นะคะ ที่บ้านของนกมีซองเล็ก เรามาเริ่มกันเลยค่ะ เราจะตัดส่วนยอดของต้นตอเปเรสเกีย ตัดประมาณใต้ใบที่สามใบที่สี่นะคะ อย่าตัดลึกลงไปกว่านี้ เพราะจะเจอ ลำต้นที่มีอายุมากก็จะติดยากนั่นเองนะคะ ส่วนยอดตรงนี้ก็จะอ่อนกำลังดีก็จะกราฟติดง่ายนั่นเองค่ะ จากนั้นก็ ตัดใบ ออกเพื่อที่เวลาเราใส่ถุงซิปเนี่ยจะง่ายนะคะ แล้วก็การกราฟก็จะง่ายด้วย ปาดให้ตอเสมอกันนะคะ ถ้าปาดไม่เรียบก็ปาดอีกครั้งหนึ่งค่ะ เมื่อปาดออกแบบนี้เราจะเห็นท่อน้ำเลี้ยงของตอเปเรสเกียที่จะเป็นจุดเล็กๆดำๆนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ อยู่รอบๆนั่นเองค่ะ จากนั้นเราก็มาเลือกต้นอ่อนนะคะ ปาดออกให้เห็นท่อน้ำเลี้ยงเหมือนที่เรากราฟ หน่อใหญ่นั่นแหละค่ะ ปาดขนาดไหนก็ไม่มีสูตรตายตัวนะคะ ส่วนตัวนกเองก็จะปาดให้ค่อนไปทางโคนนิดหน่อย แต่ว่าจะต้องปาดให้เสมอกันค่ะ จากนั้นใช้ใบของตอเปเรสเกียบีบนะคะ ให้เจอยาง แล้วก็เอายางของใบนี้แหละค่ะ ป้ายที่ต้นอ่อนนะคะ ตรงนี้จะเหมือนกาวเลยค่ะ เป็น น้ำยางเชื่อมระหว่างตอกับ หัวไม้นะคะ หน่ออ่อนของเราต้นอ่อนของเรานะคะ อยู่เอียงๆ ให้ท่อน้ำเลี้ยงชนกับท่อน้ำเลี้ยงที่นกบอกไว้ว่าท่อน้ำเลี้ยงของเปเรสเกียเนี่ยจะเป็นจุดสีดำๆ เห็นไหมคะว่านกจะวางเอียงๆนะคะ ไม่ได้วางให้ตรงกับต้นต้นตอนะคะ เพราะว่าจะพยายามให้ท่อน้ำเลี้ยงตรงกันค่ะ ถ้าไม่ตรงเนี่ยโอกาสในการติดก็จะยากนะคะ จากนั้นก็ใช้ถุงซิปครอบไว้ก่อนนะคะ แบบนี้เลย ถ้าถุงซิปเล็กแบบนี้ก็พอดีค่ะ แต่จะใช้ใหญ่กว่านี้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ปาดใต้ใบที่สามหรือสี่ก็ได้นะคะ ให้ตอเสมอกัน ถ้าเจอโคนใบแบบนี้ก็ปาดออกนิดนึงค่ะ เผื่อเวลาที่ยอดอ่อนเขาออกตรงโคนใบเนี่ยจะได้ไม่ต้องงอกออกมานะคะ เพื่อให้เราครอบถุงซิปง่ายนะคะ ก็ไม่ต้องตัดส่วนใบออกให้หมดค่ะ จะได้ช่วยพยุงถุงซิปไว้นะคะ ไม่ให้โดนหัวไม้เรานั่นเอง เห็นไหมคะ ท่อน้ำเลี้ยงก็คือตรงจุดๆที่อยู่ตรงเกือบตรงกลางอะค่ะ ปาดเมล็ดที่เราเพาะไว้นะคะ มีดจะต้องคมเพื่อไม่ให้ต้นอ่อนของเราช้ำค่ะ ข้อดีของน้ำยางของใบตอเปเรสเกียนะคะ ก็อย่างที่นกบอกคือน้ำยางของใบเนี่ยจะเป็นเหมือนกาว ทำให้หน่อหรือทำให้ต้นอ่อนเนี่ยนะคะติดง่าย เนื่องจากว่าต้นอ่อนเขาจะเล็กมากๆนะคะ ถ้าเกิดว่ามันไม่มียางช่วยเนี่ย เวลาวางก็จะหล่นง่าย แต่ถ้าเราบีบน้ำยางจากใบมาก็จะวางง่ายมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ วางครั้งเดียวก็ติดแล้วนะคะ ครั้งแรกเราก็จะอาจจะวางให้ประกบกันไปก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยขยับให้ท่อน้ำเลี้ยงชนกัน ก็คือหมายความว่าเราจะต้องให้เมล็ดของเราเมล็ดต้นอ่อนเอียงๆมาซ้ายหรือขวาทางใดทางหนึ่งค่ะ ถุงซิปจะช่วยป้องกันลมนะคะ ไม่ให้แผลระหว่างหัวไม้กับตอกราฟเนี่ยแห้งเร็วเกินไป ถ้าแห้งเร็วเกินไปก็จะทำให้ไม่ติดกันนั่นเอง หรือถ้าเพื่อนๆท่านไหนนะคะ ไม่มีถุงซิปในช่วงเวลานั้นก็อาจจะไปตั้งวางไว้หลังจากที่เรากราฟเสร็จนะคะ ไม่ให้โดนลมก็คือในที่ที่ไม่มีลมนั่นเองค่ะ อันนี้เป็นต้นอ่อนของโลบิเวียด่างนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลุ้นสีดอกไปด้วยกันค่ะ เพราะว่าเขาเรียกว่าผสมข้ามกันไปข้ามกันมานะคะ นกผสมเองก็มีหลายสีที่มาผสมรวมกันค่ะ อย่าลืมนะคะ ยางของใบเนี่ยก็เปรียบเสมือนกาวค่ะ ที่จะทำให้ต้นอ่อนติดกับตอเปเรสเกีย เวลาวางนะคะ ก็วางให้ เฉียงไปด้านซ้ายหรือด้านขวา เอียงไปด้านซ้ายหรือด้านขวาด้านใดด้านหนึ่ง เพื่อให้ท่อน้ำเลี้ยงชนกับท่อน้ำเลี้ยงค่ะ การกราฟกับตอเปเรสเกียนะคะ ก็ช่วยเร่งให้ ไม้นะคะ โตเร็วกว่าปกติ ส่วนมากก็จะนิยมกราฟกับ เมล็ดที่เพาะได้มากกว่า สอง อาทิตย์ขึ้นไปค่ะ ถ้าถามว่ากราฟกับหน่อได้ไหมนะคะ ก็กราฟได้ค่ะ แต่หน่อก็ต้องเป็นหน่อที่เล็กมากๆนะคะ แต่หน่อเล็ก ถ้ากราฟไปเนี่ยส่วนมากก็จะฝ่อค่ะ เขาจึงนิยมนำมากราฟ กับต้นอ่อน หรือเขาเรียกว่าการกราฟเมล็ดนั่นเอง ต้นอ่อนที่นำมากราฟก็ไม่ควรเป็นต้นอ่อนที่แก่หรือว่าใหญ่เกินไปค่ะ เพราะว่าเวลาที่เราวางเนี่ยก็อาจจะทำให้ท่อน้ำเลี้ยงไม่ชนกันนะคะ เราก็ควรจะพยายามเลือกต้นอ่อนที่เล็กกว่าตอค่ะ แบบนี้นะคะ อย่าลืมบีบยางจากใบ ป้ายนะคะ เพื่อจะทำให้ ต้นอ่อนกับตอเปเรสเกียของเราเนี่ยติดกันง่าย ไม่หล่นเวลาที่เราวางลงไปค่ะ กราฟแรกๆนะคะ ก็อาจจะไม่ถนัดเพราะว่าต้นอ่อนเนี่ยเล็กมากๆ แต่ถ้าเราทำไปเรื่อยๆนะคะ ฝึกไปเรื่อยๆเนี่ย เดี๋ยวก็จะเกิดความชำนาญได้เองนะคะ หลังจากที่เรากราฟเสร็จใหม่ๆนะคะ ไม่ควรที่จะเคลื่อนย้ายเขา บ่อยๆค่ะ ก็เลือกว่าจะตั้งตรงไหนก็ที่ใดที่หนึ่งนะคะ ช่วงกราฟใหม่ๆ หัวไม้กับตอยังไม่ติดกันดีค่ะ เดี๋ยวจะทำให้หัวไม้หลุดซะก่อน ก็ไม่ควรที่จะทำให้อะไรไปโดนนะคะ เสร็จเรียบร้อยแบบนี้แล้วนะคะ ตำแหน่งการตั้งวางก็ ตั้งวางในที่ที่ลมไม่โกก แดดไม่จัด หรือจะในร่มเลยก็ได้ค่ะ รอให้เราแน่ใจว่าเขาติดนะคะ เราค่อยขยับออกมา หลังจากนี้ยังไม่ต้องรดน้ำตอนะคะ ครบหนึ่งอาทิตย์เราจะมารดน้ำตอกันค่ะ ถามว่ากี่วันเราถึงจะรู้ว่าติดไม่ติดนะคะ ก็ประมาณหนึ่งอาทิตย์ค่ะเพื่อนๆ เราก็จะสามารถรู้ได้แล้วว่าหัวไม้นี้ติดหรือไม่ติด แล้วก็สามารถนำถุงซิปออกได้เลยค่ะ เพื่อนๆก็สามารถนำวิธีนี้ไปฝึกไปทดลองกันได้นะคะ ช่วยล่นระยะเวลาให้หัวไม้ของเราโตเร็วนั่นเอง ถ้าเพื่อนๆท่านใดนะคะ มีความคิดเห็นอย่างไรนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ลงมาใต้คลิปได้เลยนะคะ หรืออยากให้นกทำคลิปเกี่ยวกับอะไรนะคะ ก็เสนอแนะหรือว่านำเสนอมาได้เลยค่ะ คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะ ฝากให้เพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้นกด้วยนะคะ พบกับนกและ Wichulada's Garden ได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ